สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะสำหรับรายวิชาประวัติศาสตร์ม.4 วันนี้เรามาทบทวนกันต่อนะคะ ในเรื่องของวัฒนธรรมไทย ตอนวัฒนธรรมทางสุนทรียะค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ และวัฒนธรรมทางสุนทรียะก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันค่ะ นั่นก็คือทัศนศิลป์และศิลปะการแสดง ซึ่งทัศนศิลป์นะคะ ก็เป็นงานสร้างสรรค์ถึงความงาม รับรู้ได้ด้วยการดูค่ะ ได้แก่ สถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม และประณีตศิลป์ค่ะ สำหรับศิลปะการแสดงนะคะ ก็งานประเภทนี้ก็จะรับรู้ด้วยการชมและการฟังค่ะ ได้แก่ นาฏศิลป์ การละครและการดนตรี เพลงพื้นบ้าน การแสดงพื้นบ้าน และการละเล่นค่ะ ประเภทแรก ทัศนศิลป์ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ในด้านสถาปัตยกรรมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในสมัยสุโขทัยเนี่ย ส่วนใหญ่จะสร้างขึ้นเนื่องในพระพุทธศาสนานะคะ โดยเฉพาะสถูปเจดีย์จะมีลักษณะเฉพาะของสุโขทัยค่ะ จะแบ่งเป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน หรือว่าเจดีย์ทรงดอกบัวตูม แล้วก็เจดีย์ทรงกลมในแบบลังกาค่ะ ส่วนในสมัยอยุธยาก็สามารถแบ่งได้เป็น3ยุคค่ะ นั่นก็คืออยุธยาตอนต้นจะเป็นการรับเอาศิลปะมาจากลพบุรี อยุธยาตอนกลางได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะของสุโขทัย แล้วก็อยุธยาตอนปลาย ศิลปะของเขมรก็เข้ามามีอิทธิพลในอยุธยาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะรูปแบบของสถาปัตยกรรมปราง และก็สถาปัตยกรรมเขมรค่ะ ในสมัยรัตนโกสินทร์มีการนำแบบอย่างของปราสาทราชวัง และวัดวาอาราม ที่ถูกทำลายเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาแตก หรือฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เริ่มจากการก่อสร้างพระบรมมหาราชวัง และสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในสมัยรัชกาลที่ 3 อาคารบ้านเรือนยังคงสร้างบ้านไม้แบบเรือนไทย มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก็คือเจ้านายและขุนนาง นิยมก่อสร้างอาคารบ้านเรือน ด้วยอิฐโบกปูน และมุงหลังคาด้วยกระเบื้องแบบจีน และในสมัยรัชกาลที่ 4 รูปแบบสถาปัตยกรรมเปลี่ยนไปมาก เริ่มด้วยราชสำนัก หันความนิยมไปสู่รูปแบบฝ่ายตะวันตก แทนรูปแบบศิลปกรรมของจีน กระบวนการช่างศิลปะอย่างยุโรปก็ได้แพร่หลายออกไปสู่วัดวาอาราม และวังเจ้านายในท้องที่ต่างๆ รอบกรุงตลอดจนถึงหัวเมืองต่างๆค่ะ ด้านประติมากรรม พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยจัดเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดในบรรดาศิลปกรรมไทยแบบต่างๆ นิยมสร้างเป็นพระพุทธรูปสี่อิริยาบถคือ นั่ง นอน ยืน และก็เดิน พระพุทธรูปเดิน หรือที่เรียกกันว่า ปางลีลา เป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะเฉพาะของสุโขทัยที่งดงามที่สุดค่ะ ในสมัยอยุธยา พระประธานในโบสถ์วิหาร มักจะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น หรือสำริดขนาดใหญ่โตคับโบสถ์ สมัยอยุธยาตอนปลาย นิยมสร้างพระพุทธรูปทรงเครื่องกันมาก สมัยรัตนโกสินทร์มิได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างพระพุทธรูปเหมือนกับสมัยสุโขทัยหรือว่าอยุธยา แต่จะมุ่งไปที่การสร้างวัดหรือว่าการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามมากกว่า และตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เป็นต้นมา ประติมากรรมที่สร้างขึ้นก็ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปกรรมของตะวันตก แม้แต่การปั้นพระพุทธรูปก็ปั้นให้เหมือนกับมนุษย์ยิ่งขึ้นเลยค่ะ ในด้านจิตรกรรม จิตรกรรมสมัยสุโขทัยชำรุดไปเกือบหมดแล้ว มีแต่ภาพลายเส้นที่ยังหลงเหลืออยู่ คือภาพสลักลายเส้นบนเพดานในอุโมงค์มณฑปวัดศรีชุม นอกเมืองสุโขทัย แกะสลักเป็นเรื่องราวในชาดก ในสมัยอยุธยา ภาพจิตรกรรมสมัยอยุธยาเหลือน้อยมาก ส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวทางพุทธศาสนา ในสมัยอยุธยาตอนต้น นิยมเขียนลงบนผนังคูหาปราง และคูหาเจดีย์เท่านั้น การเขียนบนผนังโบสถ์วิหารจะเกิดขึ้นภายหลังค่ะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ ในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ถือว่าเป็นยุคแบบแผนของจิตรกรรมแบบประเพณีไทย เพราะว่ามีรูปแบบที่พัฒนาสืบเนื่องมาจากสมัยอยุธยา จนเกิดเป็นลักษณะเฉพาะของจิตรกรรมแบบประเพณีไทย มีทั้งจิตรกรรมฝาผนัง ภาพพระบท ตลอดจนภาพเขียนแบบสมุดไทย ซึ่งมักเขียนเรื่องราวในพระพุทธศาสนา และในสมัยรัชกาลที่ 4 จิตรกรรมไทยก็ได้รับอิทธิพลของศิลปะตะวันตกเข้ามาผสมผสาน ทำให้เกิดศิลปะรูปแบบใหม่ มีการสร้างภาพที่เน้นความเสมือนจริงมาผนวกกับวิทยาการของไทย ที่เขียนภาพแบบอุดมคติ ต่อมาไทยยังมีศิลปินที่เดินทางไปศึกษาในต่างประเทศ และนำวิทยาการใหม่ๆเข้ามาเผยแพร่ ทำให้ศิลปะไทยก้าวหน้า เป็นศิลปะประจำชาติหรือศิลปะแบบไทยประเพณี สู่ศิลปะสมัยใหม่ และศิลปะร่วมสมัยในที่สุดค่ะ ด้านประณีตศิลป์ ในสมัยอยุธยามีหลากหลายประเภท เท่าที่ปรากฏหลักฐานเหลืออยู่ เป็นพวกเครื่องไม้จำหลักการ เขียนลายรดน้ำ เครื่องเงิน เครื่องทอง เครื่องถม และการประดับมุก ส่วนใหญ่เป็นศิลปะที่สร้างขึ้นปลายสมัยอยุธยาค่ะ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ประณีตศิลป์มีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่ามีสิ่งจำเป็นที่จะต้องสร้างขึ้นใหม่ แทนของที่ถูกทำลายไป และของเก่าที่ชำรุดไปแล้ว งานศิลปะประเภทนี้ เช่น เครื่องราชกกุธภัณฑ์ เครื่องราชูปโภค ตู้พระธรรมเก็บพระไตรปิฎก พระแท่น และพระราชบัลลังก์ มีการรวบรวมช่างประเภทต่างๆที่เรียกว่าช่างสิบหมู่ เข้ามาสร้างงานประณีตศิลป์ค่ะ ต่อไปเราไปดูประเภทที่2 ศิลปะการแสดงค่ะ นาฏศิลป์ การละคร และการดนตรี นับตั้งแต่สมัยสุโขทัยได้ปรากฏหลักฐานในจารึกหลักที่หนึ่งว่า ชาวสุโขทัยมักจะเล่นดนตรีและนาฏศิลป์ประกอบในงานพิธีและงานนักขัตฤกษ์ต่างๆ โดยมีการตีประโคมกลอง การบรรเลงพาทย์ พิณ และการขับร้อง เครื่องดนตรีหลายชนิดได้รับมาจากอินเดีย จึงสันนิษฐานได้ว่าดนตรีและนาฏศิลป์สมัยสุโขทัยนั้นได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย และปรับปรุงให้เหมาะสมกับสภาพชีวิตของคนไทย มีการร่ายรำหมู่ที่งดงามประกอบเพลงดนตรี แต่ก็ยังไม่มีการเล่นที่เป็นเรื่องราวนะคะ การแสดงนาฏศิลป์สมัยอยุธยา มีการแสดงเป็นเรื่องราวแล้วนะคะ เช่น หนังใหญ่ โขน ละครชาตรี ละครนอก ละครใน และการเชิดหุ่น ในงานพระราชพิธีและงานสำคัญของบ้านเมือง มักนิยมแสดงกันมาก แต่สามัญชนทั่วไปนิยมการเล่นละครชาตรีค่ะ ส่วนด้านการดนตรีก็พัฒนาขึ้นมาก มีการประสมวง3ลักษณะได้แก่ วงมโหรี วงปี่พาทย์ และวงเครื่องสาย มีบทเพลงและทำนองเพลงของสมัยอยุธยาจำนวนมากที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ นาฏศิลป์ประเภทโขน ละคร ระบำ หุ่น และหนังเฟื่องฟูมากขึ้น ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น พระมหากษัตริย์ทรงถือเป็นพระราชภาระให้การสนับสนุน เช่นในสมัยรัชกาลที่1โปรดเกล้าให้มีการฝึกหัดโขน ทั้งในฝ่ายวังหลวง วังหน้า ตลอดจนเจ้านายและขุนนางผู้ใหญ่ ในรัชกาลที่ 2 ทรงพัฒนาละครราชสำนักขึ้น จนเกิดเป็นแบบแผนที่ละเอียดซับซ้อนในทุกด้าน นับตั้งแต่บทละคร ซึ่งทรงพระราชนิพนธ์ โดยตั้งพระราชหฤทัยจะให้ใช้เล่นละครได้จริง จนกล่าวได้ว่าละครในที่แท้จริงถือกำเนิดขึ้นในสมัยนี้ค่ะ และในสมัยรัชกาลที่ 3 ละครรุ่งเรืองตามบ้านเรือนขุนนางและวังเจ้านาย และเมื่อเจ้าพระยาพระคลังลงไปปราบปรามระงับเหตุการณ์หัวเมืองภาคใต้ในปีพ.ศ. 2375 ตัวละครโนราชาตรีก็ขอติดตามกองทัพเข้ามาในกรุงเทพ และตั้งคณะรับเหมาแสดงในงานต่างๆ ซึ่งเป็นที่พอใจกับชาวกรุงเป็นอย่างมากเลยค่ะ ดนตรีไทยก็มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปมาก ในด้านเครื่องดนตรีก็มีการเพิ่มเครื่องดนตรีเข้ามาในวงมโหรีและวงปี่พาทย์จนเกิดเป็นวงปี่พาทย์เครื่องคู่ และวงมโหรีเครื่องคู่ขึ้นค่ะ วงมโหรีประกอบไปด้วยเครื่องดีด สี ตี เป่า ได้แก่ เครื่องดีดจะใช้จะเข้ เครื่องสีจะใช้ซอต่างๆ โดยเฉพาะซอสามสาย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวงดนตรีชนิดนี้เลยค่ะ เครื่องตีจะใช้ระนาดของวง และเครื่องตีกำกับจังหวะที่สำคัญก็จะมีโทน รัมมนา ส่วนเครื่องเป่าก็จะใช้ขลุ่ยค่ะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่ 4 มีการเปลี่ยนแปลงตัดทอนนาฏศิลป์และดนตรีไทยให้กระชับขึ้น การดัดแปลงนาฏศิลป์และดนตรีไทยนี้เป็นที่นิยมอย่างมากในขณะนั้น เช่น การแสดงดนตรีแบบคอนเสิร์ต เป็นการขับร้องประกอบการบรรเลงเพลงที่ใช้เครื่องดนตรีแบบตะวันตก ละครพันทาง หรือละครนอกที่นำเอาศิลปะการขับร้องดนตรีและการฟ้อนรำมาผสมกันให้น่าดูน่าฟังขึ้น ละครดึกดำบรรพ์เป็นละครสมัยใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงให้คล้ายกับละครโอเปร่าของฝรั่ง และนอกจากนั้นยังมีละครตามแบบตะวันตกก็คือละครร้องค่ะ เป็นการแสดงละครแบบฝรั่ง ผู้แสดงแต่งกายธรรมดา ไม่มีการร่ายรำ มีแต่การร้องและการออกท่าทางตามบท ซึ่งเป็นละครร่วมสมัยและได้รับความนิยม จนทำให้นาฏศิลป์เก่าๆ เสื่อมความนิยมลงไปมากในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 6 ทรงตั้งกรมมหรสพขึ้นมา เพื่อฟื้นฟูนาฏศิลป์ไทย ทรงพระราชนิพนธ์บทละครขึ้นหลายเรื่อง และทรงร่วมแสดงละครด้วย เมื่อรัชกาลที่ 6 เสด็จสวรรคตแล้ว ทั้งนาฏศิลป์และดนตรีไทยก็กลับมาซบเซาอีก ทำให้รัฐบาลจะต้องหาแนวทางในการอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะไทย เช่น จัดตั้งโรงเรียนนาฏศิลป์ ซึ่งในปัจจุบันคนไทยก็นิยมการแสดงแบบตะวันตก เช่น การแสดงดนตรีแบบคอนเสิร์ต และยังมีการนำเข้าภาพยนตร์จากต่างประเทศ เพื่อเข้ามาฉายในประเทศไทยเป็นจำนวนมากค่ะ
เพลงพื้นบ้าน การแสดงพื้นบ้าน และการละเล่น เป็นการแสดงและการละเล่นที่มีอยู่ในทุกภาคของประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงพื้นบ้าน เช่น เพลงเกี่ยวข้าว เพลงเรือ เพลงอีแซว เพลงโคราช เพลงบอก เพลงฉ่อย หรือรำตัดเป็นต้นค่ะ การแสดงพื้นบ้านมักจะแสดงเป็นเรื่องราวนะคะ เช่น ลิเก หนังใหญ่ หมอลำ หรือหนังตะลุงค่ะ
การละเล่น เป็นการละเล่นของเด็ก บางอย่างผู้ใหญ่ก็นำมาเล่นในงานเทศกาลต่างๆ เช่น งานสงกรานต์ การละเล่นมีทั้งที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ และใช้อุปกรณ์ที่หาได้มาประกอบ ตัวอย่างเช่น การละเล่นชักเขย่อ แม่งูเอ๋ย รีรีข้าวสาร ตีจับ ขี่ม้าส่งเมือง และกาจับหลักค่ะ สรุปแล้ว วัฒนธรรมก็คือสิ่งที่ดีงามที่บรรพบุรุษสร้างขึ้นมา และปฏิบัติสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ พวกเราคนรุ่นหลังก็ควรจะอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมหรือสิ่งที่ดีงามนี้ต่อไป สำหรับวันนี้ครูทรายขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ